สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นเมนูอีสานนี่ล่ะจ้า เป็นป่นเห็ดตะไคจ้า กับอ่อมฮวกจ้า มื้อนี้ นี่จ้า เป็นเห็ดตะไคภาค 2 จ้านี่
<laughs> แม่ไปเก็บกับอ้ายเมื่อวานนี่ นี่อันนี้อันแม่ไปสอน
แม่ไปสอนเอา สอนเอามาแม่นี่ โห ถือว่าหลายเด้จ้า ถือว่าหลายเติบอยู่
น้ำหลาย
นี่แหละ ปิ้งเลยบ่แม่
ปิ้งจ้า
จ้า คือเก่าล่ะจ้า ป่นเห็ดตะไค
ถ่ายตอนป่นเลยเนาะ บัดนี้
ดอกบักใหญ่เนาะ
แม่น
ให้ถ่ายตอนป่นเลยแม่
แม่น
ถ่ายตอนป่นเลยจ้ะ
ป่นเลยจ้ะ
เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้ะ
ฝนตกตลอดเลยตอนนี้ แต่ท้องฟ้า
ตกแต่เช้าๆ พุ้นจ้ะ นางเนยยังมาตื่นพุ้นจ้ะ นี่ก็สิตัดไปตอนป่นเลยเด้อจ้า จ้า บัดนี้มาป่นเลยจ้า บัดนี้ จริงๆ แล้วจ้า เป็นอีสาน อีสานจ้า มื้อนี้ ปิ้งบักพริกหอมๆ จ้ะ ตำใส่จั่งแซ่บแฮงจ้ะ ปิ้งใส่นำกันเผ็ดบ่แม่
แม่น
พริกดิบนี่จั่งใดแม่ บ่แซ่บ
มันก็บ่แซ่บจ้ะ ต้องได้ปิ้งได้จี่ซะก่อน ใส่แล้ว อึ๊บ จ้า เอาใส่แล้วเด้นี่ อึ๊บ
ใส่โลด บ่ต้องมาบอกดอก
<laughs> อันนี้คือดำแท้
หลังฝนตกแล้วจ้ะ ตอนนี้ฝนก็เซาตกแล้วจ้ะ ถ่ายต่อเลย เห็ดนี่อีแม่กับไอ้ทักไปเก็บกันเมื่อวานนี่จ้ะ น้องเนยก็ไปโรงเรียนจ้ะ เลย
ไอ้ทักบ่ได้ไปเก็บนำ รอถ้าชม
ถ้าเบิ่งบ่จ้ะ
บ่ได้เฮ็ดคลิปตอนไปเก็บเด้ มันเฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวคนมาญาด <laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดแต่ตอนแกง
นี่จ้า เห็ดดอกหนึ่งติ แม่น สิมาเบิ่งนำติ นี่ก็เป็นฮวกจ้า ที่ว่าสิเฮ็ดเมนูจ้า แกงฮวกแม่
แม่น อ่อมฮวก
อ่อมฮวกจ้ะ แต่ว่าสิผัก
สองเมนูเลย
แม่นผักอีเลิศบ่แม่น
แม่น
ผักอีเลิศ
เก็บ
ใบบักพริกจ้า
หน่อย
ผักอีตู่จ้า
อีตู่นี่ซื้อมาถึงบ้านเลย
ตู่ซื้อมาแม่ ช่วงนี้มันพอมีหยังเนาะ
แม่น
ผักหอมจ้ะเนี่ย ใส่เห็ดตะไคร้
โซ่แล้วบ่นี่
โซ่แล้ว
มีหมากพร้อมเด้
น้องฟ้าก็อยากให้เห็นนำจ้ะ
นั่นเขากล้องนำได้มื้อน่ะอารมณ์ดีบ่ หมุนมาหกปานใดก็ได้
ตื่นแต่เช้าจ้ะ น้องฟ้ากับน้องเนย
เป็นมื้อเป็นซุง ทางมื้อก็สวยคัก
หน้าฝน แม่ฝนเสียแม่เนาะ จ้า กินข้าวยังแซ่บแม่เนาะ
เบิ่งปลาแม่ไข่ผมเด่น
แม่นบ่แม่
แต่ว่ามันบ่หลาย
แม่จ๊ะ
จ้ะ
ฝนตกนี่ กินข้าวนี่รู้สึกว่าแซ่บจ้ะ สำบายพร้อม
บ่ฮ้อนติ
เออ กินดินกินหยังมันหอมอะไรแบบมันธรรมชาตินะ ทางอีสานเลยจ้ะ มันสำบายใจไหมแม่
ยามฮ้อนมันก็
มันฮ้อนนะ มันเป็นคนใจมันฮ้อนเนาะ อารมณ์บ่ดีไปจังซี่
เข้ากับรถกระดาษติ
อิหยังนี่แม่นี่
สายฝนยังปล่อยๆ อยู่เด้อจ้านี่ ปิ้งปลาแม่ไข่
ปิ้งปลาแม่ไข่จ้านี่
ปิ้งเทื่อนึงแล้วเลยบ่หลาย
โอ้
ปิ้งกินเทื่อละหน่อยๆ
ไข่บ่แม่ ปลาช่วง
ไข่เด้ เบิ่ง ฟังมักเด้
งุ้มไว้คือเก่าจ้ะ แม่จ๊ะ อยู่หม่องสะพานขาวแม่ น้ำขึ้นเลยแม่
แม่น
เป็นหยังก็แม่ เป็นทางเชื่อมระหว่าง
แม่น้ำโขง
กาฬสินธุ์
เออ กับ
กับอุดรจ้ะ น้ำก็กำลังขึ้นจ้ะ ตอนแรกกำลังลด เขาเจ้าก็ไปหาปลาหลายจ้ะ กายเฮียนดูอยู่จ้ะ มื้อนี้ ต่อไปก็ใส่ผักหอมได้จ้ะ โอ้ ข้าวหอมเดียวแม่เนาะ ผักจังซี่แม่เนาะ
จ้ะ
มันเด้เพิ่นก็บ่ค่อยบอกเด้ เพิ่นสิเว้า ถ้าเพิ่นสิเว้าก็ใส่ ใส่เลยนี่ ใส่เลยอยู่
โอ้ย จะเบิดแล้ว
จ้า หลังจากใส่ผักหอมแล้วก็เอาน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกใส่อะจ้ะ นัวๆ เลย แม่ แล้วเห็นคอมเมนต์หนึ่งแบบสิว่าเห็นผ่านๆ อยู่อะ บ่แม่นผ่านๆ ดอก กะอ่านนี่ล่ะแม่ เขาเจ้าว่า ทำไมไม่ทำน้ำปลาร้าขาย ว่าซั่นแม่ เนี่ย
จักสิส่งไปจังได๋ <laughs> แต่เห็นยายสาเฮ็ดอยู่เด้
คนทำหลายโพดนะแม่เนาะ แม่นบ่
แม่น
เอาแจ่วบองมาแม่ยิด
เอาแจ่วบองอย่างเดียว
ปลาแห้งนี่
ช่วงนี้งดไปก่อนจ้า มันฝนตก ตากได้บ่ดีก็เน่า
คำว่างดนี่
พุ้นแล้วจ้า แล้วรอปีใหม่พุ้นละ
โอ้ ปีใหม่
ให้เบิดฝนซะก่อน
เบิด
ข้าวใหม่ปลามันพุ้นแล้ว ข้าวใหม่ปลามันพุ้นละจ้า
ข้าวใหม่ปลามันแปลว่าหยังแม่
เวลาข้าวใหม่ปลามันก็มันช่วงหน้าหนาวแม่ลูก
มันมีไข่เหรอแม่
บ่ ช่วงนี้มีไข่
ก็ปลาแซ่บดิ
แม่น มันมัน เออ สุดยอดเลยลูก
โอ้ แม่ซิมเลยแม่
แซ่บแล้วลูก แซ่บแล้ว เอาเลยจ้ะ ลงไว้อายจังหน่อย
โอ้ย แซ่บดีแม่
แซ่บครับ เพราะว่ามันบ่เผ็ดคักมื้อนี้ พริกหน่อย
จ้ะ
แต่เก่า
ต่อไปก็เฮ็ดเมนูนี้แล้วแม่ ฮวกเลยบ่นี่
เห็ดตะไคร้หน่อย ใส่บักพริกเผ็ดๆ อ้ายว่าแซ่บแต่ว่าเผ็ด
ไอ้ทักนี่กินเข้าไป
มื้อนี้พอดีคักเลย
นี่ให้เลยจ้ะ มีเห็ด
เอาจานมาใส่กัน เบิ่งตอนอ่อมฮวกเลยจ้าบัดนี้
นี่ก็จะเป็นตอนอ่อมฮวกเลยจ้า นี่ มื้อนี้เฮ็ดสองเมนูจ้ะ จ้า นี่มาเฮ็ดเมนูฮวกแล้วจ้าบัดนี้ หลังจากที่เฮ็ดตะไคแล้ว โอ้
อ่อมจ้า มื้อนี้บ่หมก คันเอาไปฝากป้า <laughs> ฝนมันตก
ห่อหมกฮวกก่อนแม่นะ
จ้า ห่อหมกฮวกมันสิเอาไปฝากป้า บ่ได้ ต้องอ่อม
บ่มีปลาแหละ
<laughs> ฝนมันตกพร้อม มันสิคือเพลงเขาว่าตัว เอามาแต่ไส ลวกน้ำอุ่นน่ะเด้อจ้า ให้มันอันบีบก้น ให้มันอันบีบง่ายๆ ขี้มันจะได้ดอนออกง่ายๆ มันบ่หลายดอก ล้างแป๊บเดียว
โอ้
มันน้ำหลาย มันได้อันสอนอึด
อุ้ยแม่ กล้องมั่วเออได้แล้ว เอาทันแม่
เอาขี้ออกจักหน่อยก่อน
ได้แล้ววันนี้
เอาฟางอย่าเล่นน้ำแม่ล่ะ แม่อีดออกมาล้าง
นี่แม่ล้าง
ล้างแล้วก็ไป
ล้างน้ำเลยแม่นี่
ล้างสองน้ำสามน้ำพุ่นแล้ว เจ้าดำพุ่นแล้ว
บุ้ย แม่ไปหาได้คือได้หลายแท้แม่
ได้หลายจังได ยังว่าไปสอนนั่น น้ำมันหลายคัก สอนนำป่าหญ้า
แม่ไปหาไสวะ
หนองจ้า หนองสา
มันทางสะพานอยู่แม่
บ่จ้า ทางพี้ ทางป่าเห็ดพี้
ทางป่าเห็ดตรงนี้
ทางไปก้นแมงเงาพี้จ้า
บ่ได้ไปนำแม่เนาะ จ้า ได้ถ่ายคลิป โอ้ เอาขี้ออกจ้า เห็นบ่แม่ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นมาที่ แตะๆ
ใส่น้ำอุ่นแล้ว มันตึงขึ้นแล้ว ก็เลยเอามือบีบ
ใส่แล้วบ่นี่แม่
จ้า มันบ่หลาย คันหลายก็ใส่ผ้าแยงผ้าเขียวแล้วจ้า อันนี้แป๊บเดียวก็เกลี้ยงได้แล้ว
โอเคเลย ล้างบ่แม่ อ่อมเลยบ่ที
แม่น
อ่อมเลยจ้าบัดนี้ จ้า ต่อไปก็มาใส่หม้อเลยจ้า
ใส่ตะไคร้ด้วย
บุญเด้ ใส่ตะไคร้ด้วย ต่อไปก็ใส่น้ำเลยจ้า เอาฮวกใส่เลยจ้า อ่อมแม่ว่านี่เขาเอิ้น
จ้า
อ่อมฮวก นี่แม่
ตามไปเลย เพราะน้ำมันเดือดแล้ว
ตามผักเลยจ้า โอ้
ใส่เบิดขโยงเลย ล้าง
อีแม่ใส่แล้วรู้สึกว่าฮวกนี่หน่อยแล้วจ้ะ หน่อยเลย ใส่ผักนี่ มันแม่คือใส่ผักหลายแท้
ว้าย หยอบลงหั่น เนี่ยก็แบบลงแล้ว
แม่ พี่คนถามว่าไอ้ทักไปไสว่าซั่นแม่ คือบ่เห็นลงคลิป
ก็อยู่นี่ล่ะจ้า อยู่เฮือนนี่ล่ะ พาแม่ไปเก็บเห็ดอยู่บ้าน เพิ่นยุ่งๆ เพิ่นเดินเรื่องรถอยู่จ้า ถ้าเบิ่งวันจันทร์นี่ได้บ่ จ้า มันนี่หลายจันทร์ล่ะ
ถ้าเป็นรถอะสิเฮ็ดคลิปมาแม่ หลายพร้อมมาแม่
ก็ว่าตั้งใจไว้
เพิ่นตั้งใจไว้แล้วจ้ะ แต่ว่ารถยังบ่ได้ ถ้าเบิ่งก่อนติแม่
จ้า
ยากก็แม่เนาะ
ยากอีหลี
ย้อนรถคันเก่านะแม่เนาะ
จ้า
ซ่อมตลอดจ้ะ น้องเนยก็เห็นนำอยู่จ้ะ อยู่นำ ให้เจ้ายึดไปเลยติแม่ ก็ยากก็แบบเสียเครดิตอีก
แม่น
แม่นมีรถคันนั้นก็ไปบ่ฮอดคือเก่าแม่
แม่น
ไปบ่ฮอดหม่องสิไป
เฮ็ดคลิปใส่ได้ลูกนี่
ต่อไปก็เอาผงชูรสใส่เลยจ้ะ
ร้อนสุกเอาไปกินเลยจ้า ตอนกินเลยบัดทีนี้
ส่ำนี้แล้วแม่
จ้า
ไอ้ตู้ไปใส่ติ
ใส่ตอนสุดท้าย
ตอนกินเลยบ่แม่
จ้า
ตามตอนกินเลยเลย
จ้า
เอ้า ใส่น้ำปลาผงชูรสเนี่ย
มันก็ใส่น้ำปลาผงชูรสปลาแดกเด้ ใส่ละเด้ ของบ่เบิ่ง
อ๋อ ข้าจะเว้าจ้า จ้า
มันสิยาวเกิน
ตอนกินเลยจ้า
สวัสดีจ้า กินป่นเห็ดตะไคร้นำกันเด้อ บัดนี้ก็อ่อมฮวก เอ้า
สวัสดีจ้า พอขั้นตอนกินแล้วจ้า ขั้นตอนแรกเฮ็ดจ้า
ข้าวเหนียวเหนียวมื้อนี้
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ กิน
โอ้ย ป่นเห็ดตะไคร้ละก่อนหมู่
โอ้
จ้ะ
เห็ดตะไคร้ขอบเลยแม่
โอ้ วางมือสิไข่ปลา โชว์เลยบ่ลุง โชว์ลงผักลงไป
ไม่น้ำแบบนี้ยังไงแม่ ไม่
ป่นเห็ดตะไคร้จ้ะ อ่อมฮวก ใส่ผัก อันป่น <laughs> อันนี้แกงเห็ดละโงกจ้า แต่เมื่อคืนนี่ กับปลาแม่ไข่
เราส้มคลิปกระทัดจ้ะ พูดอะไรวะ
แล้วเพิ่งกิน เอาปรุงไว้ก่อนลูก เอาปรุงไว้ก่อน นั่นคืออะไรอย่างนั้น ปรุงไว้ก่อน
นะวะ โอ้
บรรยากาศเงียบ
หันหน้าไปเต็มปากเลยไม่ยินแม่
เช็ดเป็นบ่
โอ้ เช็ดเองเป็นรอบ
บ่ยุ่ง
ตกแล้วนะ
เพียงบ่ลูก
บ่ละ หมู่บ้านมาฟังร้องเพลงแนวว่าซั่น บ่ร้องนี่แม่
ย้ำปิดกล่องร้องสิ
ร้องอยู่เนี่ย แย่แย่แย่อยู่ผู้เดียวจ้ะ จักร้องอีหยัง น้องเนยงงอยู่จ้ะ
ร้องมีผักความเด้อ กินเห็ดตะไคร้ช่วยเร็ว
นักร้องเพลงอยู่ผู้เดียวเพิ่นจ้ะ
แล้วก็กล่อง กินมึงลูก จำเห็ดตะไคร้ก่อนลูก กินข้าวปุ้นเหรอ คุยเลย
แซ่บอีหลีจ้ะ ขนาดใส่สองอย่างสามอย่างแม่
อ่อมแล้วเหลือแต่ผัก สังเกตก็จะเห็นอยู่จ้ะน้อยๆ เอ้า ลืมเอามาให้
มันยังนั่งไก่ฟัง
นั่งเก่าแล้ว นั่งเก่า ที่ขวมไหม
ฟางยางไปเอาน้ำเองจ้ะ
ตากไปแล้วลืมเอามาให้ นั่งลงมานั่งใกล้ๆ นี่เลย มานั่งตรงที่เก่านี่เลย นี่แหละคือบ่จำเห็ดตะไคโชว์ผักหั้นนะ กูโชว์เป็น ไอ้โชว์บ่เป็นเด้อ เออ กินกับผักบัดนี้
กินเท่าหน่อย ทีละอย่างไป
แซ่บแจ่มเลย โอ้ กินกล่อง แมงคันสู
นี่กินคำสุดท้ายจ้ะนี่ มันโดนนะจ้ะ โห ยังเฮ็ดเนาะแม่
เฮ็ดโดน
มื้อนี้สองเมนูซ้ำจ้ะ จ้า แล้วคลิปนี้พร้อมฟ้อนเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
จ้า เอาหอมปากหอมคอ
บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า